ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงเวลาข่าววันนี้กับดิฉันศิริลักษณ์ปลูกทรัพย์นะคะ โดยเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก ตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี รวบแก๊งมาสค์ไรเดอร์ ทวงหนี้โหด บุกถึงคอนโด เรียกเก็บดอกร้อยละสี่ร้อยต่อปี
ศูนย์ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการกลาง ร่วมกันจับกุม หนึ่ง นายอัมพลอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ สองสองห้าห้าทับหกหก ลงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง นายดนุสรณ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาที่ สองสองห้าหกทับหกหก ลงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม นายธนพัฒน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาที่ สองสองห้าเจ็ดทับหกหก ลงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ นายพานุพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ สองสองห้าแปดทับหกหก ลงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า นางรลิตาอายุ สี่สิบสอง ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ สองสองห้าเก้าทับหกหก ลงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยกล่าวหากระทำผิดฐาน ร่วมกันประกอบสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้กำกับโดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และร่วมกันทวงหนี้ในลักษณะข่มขู่ สถานที่จับกุมในพื้นที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดชัยนาท พฤติการสืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีผู้เสียหายแจ้งเบาะแสร้องเรียนมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายน พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เสียหายรายนี้ประสบปัญหาการเงินจึงพยายามหาแหล่งเงินกู้ในสื่อโซเชียลมีเดีย จนกระทั่งพบกับกลุ่ม Facebook ชื่อเงินกู้นอกระบบทุกชนิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เสียหายจึงได้ทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ ต่อมาได้มีกลุ่มปล่อยเงินกู้นอกระบบติดต่อมาเสนอให้ผู้เสียหายกู้ยืมเงิน และมีการนัดทำสัญญากู้เงินกับที่พักของผู้เสียหาย โดยมีการบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวของผู้เสียหายขณะทำสัญญา ถ่ายภาพห้องพัก และยึดคีย์การ์ดเป็นหลักประกันในการกู้ยืม โดยมีการคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ร้อยต่อปี ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ต่อมาผู้เสียหายประสบปัญหาทางด้านการเงิน จนไม่สามารถผ่อนชำระดอกและเงินต้นได้ กลุ่มปล่อยเงินกู้นอกระบบได้บุกทวงหนี้ถึงคอนโดของผู้เสียหาย ถ่ายภาพและส่งข้อความข่มขู่จะทำอันตราย และจะโพสต์ประจาน เป็นเหตุให้ผู้เสียหายเกิดความกลัว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงสั่งการให้ชุดปฏิบัติการส่วนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ดำเนินสืบสวนจับกุมผู้กระทำความผิด มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พลตำรวจเอกเมฆพิสารศรีพิรม ผู้กำกับการห้า กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวน จนทราบว่ามีผู้กระทำความผิดในคดีนี้จำนวนห้าคน ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือขึ้นทะเบียนให้ประกอบธุรกิจภายใต้การกำกับการของธนาคารแห่งประเทศไทย จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ และวางแผนทำการจับกุมตัว จนกระทั่งวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการห้า กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ได้นำหมายค้นและหมายจับเข้าทำการตรวจค้น สี่ จุด ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดชัยนาท จนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้ง ห้า คน พร้อมตรวจยึดโทรศัพท์ที่ใช้ในการข่มขู่ทวงหนี้จำนวน สอง เครื่อง สัญญาเงินกู้จำนวน สามสิบหก ฉบับ และบัตร เอ ที เอ็ม จำนวน ห้าสิบหก ใบ จากนั้นได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป หากพี่น้องประชาชนคนใดได้รับความเดือดร้อนจากแก๊งเงินกู้ หรือมีเบาะแสที่เป็นประโยชน์ สามารถร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่านช่องทางด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือสามารถแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ได้อีกช่องทางหนึ่ง และขอฝากเตือนถึงประชาชน หากมีความต้องการกู้ยืมเงิน ควรกู้ยืมเงินจากแหล่งทุน หรือสถาบันการเงินที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย การกู้เงินจากแหล่งเงินกู้นอกระบบอาจมีขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อน และได้รับเงินทันที แต่ผู้กู้จะได้รับภาระในการชำระดอกเบี้ย และหนี้สินที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นการกระทำที่เอารัดเอาเปรียบผู้กู้ ทั้งต้องเสี่ยงอันตรายจากแก๊งทวงหนี้โหด ที่มีพฤติกรรมข่มขู่ คุกคาม ว่าจะทำอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้กู้ เพื่อความปลอดภัยของท่าน อย่ากู้เงินจากแหล่งเงินกู้นอกระบบ ไม่ตกเป็นเหยื่อของวงจรหนี้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์มรรัตน์ สารวัตรการกองกำกับการห้า กองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ โทร ศูนย์ เก้า สอง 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 เจ็ด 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 แปด เจ็ด
มาต่อกันด้วยข่าวที่กรุงเทพมหานคร โจรผงะเจอเจ้าของบ้านก่อนหลบหนี ภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้ ย่านเอกชัย
เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก ได้มีการเผยแพร่ภาพคลิปเหตุการณ์ที่มีโจรบุกเข้างัดบ้านก่อนเข้ารื้อค้นหาทรัพย์สินของมีค่า ก่อนที่จะมาผงะเมื่อเจอเจ้าของบ้านซึ่งกำลังจะไปเข้าห้องน้ำทำให้โจรตกใจก่อนหลบหนีออกจากบ้านพักไป โดยภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้ โดยทางเพจได้นำมาเผยแพร่ข้อความไว้ว่า พฤติกรรมการงัดเข้ามาลักขโมยเป็นภัยต่อชุมชนมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของพื้นที่ไล่กองตามเวลา น่าจะตามตัวหาจับมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ไม่ยาก ช่วยกันแชร์หน่อยค่ะ ขโมยขึ้นบ้าน หากใครพบเห็น มีรางวัลนำจับ ห้าพัน บาท สถานที่เกิดเหตุอยู่ละแวกบางบอนเอกชัย หนึ่งร้อยห้า คนร้ายเจาะจงตั้งใจมาเพื่อมาขโมยบ้านนี้โดยเฉพาะ คนร้ายได้เงินและนาฬิกาไปหนึ่งเรือน โชคดีที่ดิฉันลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ทำให้พบเจอกับคนร้าย กำลังวิ่งลงบันได รบกวนช่วยแชร์ออกไปเผื่อใครรู้จักคุ้นหน้าหรือเคยเจอชายในภาพ ติดต่อส่งข้อมูลมาทางเพจได้ เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองนาฬิกาศูนย์ศูนย์นาที ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่บ้านเกิดเหตุ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ถนนเอกชัย แขวงบางบอนใต้ เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์สูง สี่ ชั้น ประกอบกิจการร้านอาหาร โดยพบกับเจ้าของบ้าน ทราบชื่อว่านางสาวณัฐการอุดมสรร อายุ ยี่สิบเก้า ปี โดยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่า เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ช่วงนั้นเข้านอนแล้ว ตนเองได้ลุกที่จะมาเข้าห้องน้ำของที่บ้านด้านล่าง ปรากฏว่าพบเจอคนร้ายที่เข้ามาลักทรัพย์ช่วงบริเวณบันไดของตัวบ้าน ในระยะกระชั้นชิด ตนเองจึงได้ตะโกนเสียงดัง เพื่อให้ชาวบ้านใกล้เคียงได้รู้ ตนเองก็คงตกใจและวิ่งหนีลงไปข้างล่าง ส่วนแฟนตนเองวิ่งหาไม้ เพื่อเตรียมจะต่อสู้กับคนร้าย และไล่ติดตามคนร้าย ปรากฏว่าคนร้ายได้เตรียมการไว้แล้ว หันรถจักรยานยนต์ออกและขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป โดยทรัพย์สินที่ได้ไปมีตรงเก๊ะหน้าลิ้นชักและนาฬิกา หลังจากนั้นตนเองได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ก็พบว่าคนร้ายเหมือนเตรียมการมาก่อน ขับรถจักรยานยนต์มาจอดด้านหลังตึก สิ่งที่ตนเองกลัวคือโจรรายนี้บุกขึ้นมาถึงห้องนอนที่ตนนอนอยู่ เกรงว่าลูกสาวตนเองจะไม่ได้รับความปลอดภัย ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปเป็นเงินทอนประมาณ ห้าร้อย บาท และนาฬิกาไซโก้มูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ถ้าคนร้ายไม่เจอตนก็คาดว่าจะได้ทรัพย์สินไปมากกว่านี้ เพราะทรัพย์สินอยู่ในเก๊ะด้านล่าง ตนเองมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันอันตรายและใกล้ตัวมาก ซึ่งทั้งๆที่ตนอยู่ภายในบ้าน ก็คิดว่าปลอดภัย แต่มันไม่ปลอดภัย ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์ ตนได้บอกให้ลูกน้องนำเหล็กมาเชื่อมมาปิดรูที่คนร้ายขมุดเข้ามา ซึ่งตนเองเร่งทำเพราะกลัวความไม่ปลอดภัย และกลัวคนร้ายจะกลับมาอีก โดยหลังจากเกิดเหตุ ตนเองได้เดินทางไปแจ้งความที่สน.บางบอน สำหรับรางวัลนำจับที่ตนตั้งไว้ใน เฟซบุ๊ก จำนวน ห้าพัน บาท เพื่อที่จะสามารถติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้ได้สำหรับข้อมูลคนร้ายเบื้องต้น คนร้ายขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave อายุประมาณ สี่สิบ ปี ถ้าใครรู้จักหรือพบเห็นบุคคลดังกล่าว ในภาพวงจรปิด สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่สน.บางบอน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ข่าวต่อไป ตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี รวบชาวต่างด้าวเปิดบัญชีม้า ให้เครือข่ายหลอกลงทุน
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี โดยกองบังคับการปราบปรามภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการกลางร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกันจับกุมนายอาวซินมิวอายุ สี่สิบ ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่ เจ็ดหนึ่งเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนสถานที่จับกุมบริเวณโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต พฤติการสืบเนื่องจากนายอาวซินมิวได้รู้จักกับนายดำสัญชาติเมียนมาไม่ทราบชื่อสกุลจริงโดยนายดำได้ขอให้นายอาวซินมิวเปิดบัญชีธนาคารให้แก่ตน ต่อมากลุ่มคนร้ายได้นำบัญชีธนาคารของนายอาวซินมิวไปหลอกลวงผู้เสียหายโดยวิธีการชักชวนลงทุนออมเงินกลุ่มคนร้ายได้อ้างว่าการลงทุนไม่มีความเสี่ยงหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆจะรับผิดชอบทั้งหมด มีผู้เสียหายหลงเชื่อหลายรายโอนเงินให้กลุ่มคนร้ายจากนั้นผู้เสียหายไม่สามารถติดต่อกลุ่มคนร้ายได้ จึงได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนจนทราบว่านายอาซินมิลได้หลบหนีมาทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณดังกล่าวพบผู้ต้องหากำลังเดินอยู่บริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าแสดงตัวและขอตรวจสอบบัตรประจำตัวคนต่างด้าว พบว่า คือผู้ต้องหาตามหมายจับจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สอบถามคำให้การผู้ต้องหาเบื้องต้นให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
มากันที่ตม.จันทร์ร่วมกับสำนักงานจัดหางาน เข้าจับกุมสาวเวียดนามเปิดร้านทำเล็บแย่งอาชีพคนไทย
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี รวมกับเจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดจันทบุรี เข้าตรวจสอบร้านเทียนบิวตี้ ที่เป็นร้านทำผม ทำเล็บ ในเขตพื้นที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หลังมีการร้องเรียนว่ามีต่างด้าวมาเปิดร้านทำเล็บ แย่งอาชีพคนไทย จึงส่งชุดสืบสวนตม.จังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบ จนพบว่ามีหญิงต่างด้าวมาเปิดร้านทำเล็บจริง จึงได้ประสานจัดหางานลงพื้นที่ตรวจสอบ เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึง พบนางสาวเงินติยุงเวียน อายุ สิบเก้า ปี สัญชาติเวียดนาม นางฮาติแว อายุ สามสิบแปด ปี สัญชาติเวียดนาม สองแม่ลูก กำลังทำเล็บให้กับลูกค้า ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม จึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.จังหวัดจันทบุรี และเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดจันทบุรี แล้วขอทำการตรวจสอบหนังสือเดินทาง หรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง และใบอนุญาตทำงาน ซึ่งทั้งสองคนได้นำหนังสือเดินทางมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม แต่ไม่มีใบอนุญาตทำงานแต่อย่างใด แต่ให้การรับสารภาพว่าเป็นบุคคลต่างด้าว สัญชาติเวียดนาม ได้เปิดร้านรับทำเล็บได้ สองถึงสาม เดือนแล้ว แต่ไม่มีใบอนุญาตทำงานจริง เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แจ้งข้อกล่าวในฐานความผิดตามกฎหมาย พรก.การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยกล่าวหาว่าเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ หรืองานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิตามกฎหมาย พร้อมกับจัดบันทึก และสิทธิตามกฎหมาย พร้อมกับจัดทำบันทึกการจับกุม นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ตม.ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย มติครม.ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้นายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าว สี่ สัญชาติ ได้แก่ กัมพูชา ลาว พม่า เวียดนาม ประสงค์จะนำแรงงานมาขึ้นทะเบียนการทำงานให้ถูกต้อง สามารถนำเอกสารมายื่นที่สำนักงานจังหวัดทุกจังหวัด หรือสอบถามข้อมูลกับสำนักงานจัดหางานในจังหวัดของท่านได้ในวันเวลาราชการ
และยังมีข่าวอะไรอีกบ้าง ไปติดตามรับชมโดยทีมข่าวไทยทีวีค่ะ
นางสาวกรรณิกาโอชาหรือแน็กแน็กอินฟลูเอนเซอร์พร้อมกับแฟนหนุ่มได้เดินทางเข้าพบตำรวจไซเบอร์หลังโพสต์ชักชวนแนบลิงก์กลุ่มไลน์เว็บการพนันออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก ขณะที่นางสาวพรรณรายเข็มมีหรือมดออยเน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามทวิตเตอร์กว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านผู้ติดตามก็ได้ถูกออกหมายเรียกให้เข้ามารับทราบข้อหาชักชวนเล่นการพนันด้วยเช่นกัน หลังโพสต์รูปพร้อมกับข้อความชักชวนเข้ากลุ่มไลน์เครือข่ายเว็บการพนันแต่เจ้าตัวขอเลื่อนเข้าพบตำรวจ โดยพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เผยว่านางสาวกรรณิกาให้การรับสารภาพว่าได้รับจ้างโพสต์ลิงก์เว็บพนันจริงได้ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อหนึ่งลิงก์จำนวน สิบห้า โพสต์และทำมาแล้ว สองถึงสาม เดือนโดยยอมรับว่ารู้เป็นเรื่องผิดกฎหมายแต่มีความเดือดร้อนเรื่องเงินและต้องดูแลครอบครัวจึงรับทำและเป็นช่องทางหาเงินได้ง่าย สำหรับการดำเนินคดีกับกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลที่มีพฤติกรรมในลักษณะรับจ้างรับโปรโมทโพสต์ข้อความแปะลิงก์แอดไลน์เว็บพนันผ่านช่องทางผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก่อนหน้านี้ได้ดำเนินคดีไปแล้ว สี่ คนได้แก่ปอนนิพนธ์ศิลปินเจ้าของเพลงดัง Time Machine และแฟนสาว นางสาวประภาวีหรือออยรอยจูบและเชอรี่สามโคก ซึ่งตำรวจยังเตรียมขยายผลรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังที่มีชื่อเสียงอีกกว่า สามสิบ คนที่เข้าข่ายจะต้องออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาด้วย
แล้วก็ทีนี้ก็เอาออก
ใช่ครับ
รวมเบ็ดเสร็จรายได้ของคนนี้ที่เข้ามาของแน็กแน็กเนี่ยได้เท่าไหร่อะคะ
เขาบอกว่าเขาได้เนี่ยอ่าเขาได้หมื่นเจ็ดนี่ดูตามคำพูด
ต่อต่อหนึ่งลิงก์
ต่อหนึ่งลิงก์
รวมแล้วรวมทั้งหมดตั้งแต่ที่เขาทำมา
เขาเขาก็บอกว่าทำมาที่เขาทำมานี้ยังไม่กี่ลิงก์นะที่เขาบอกนะ มาทำมายังไม่ได้มาก
อืม
ประมาณประมาณสักสามสี่ลิงก์เลยมั้งที่เขาทำมา
แล้วคนหนึ่งคอนเทนต์
นะครับ หรืออ่าเขาอันนี้เขาสิบห้าครับ
สิบห้าโพสต์
สิบห้าโพสต์ ครับ
อืม
คอนเทนต์ที่เขาทำเนี่ยใครเป็นคนคิดให้เขา
คือเขามีคนเอามานี่เลยเขามีคนที่ว่า เว็บเนี่ยเขามีอยู่แล้วเพียงแต่เอามาแปะอยู่ใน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 เว็บของเขาในลิงก์ของเขาแค่นั้นเองคนอื่นที่คนว่าจ้างไปทำมาให้หมด
ก็คือเป็น pattern ข้อความมาให้เรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่ครับ
แค่เอามาแปะลงแล้วก็กดปึ้งก็จะได้หมื่นเจ็ด
เอามาแปะ ใช่แค่นี้เองเอามาแปะแล้วกดเลยได้แล้ว
และตัวเขาเองมีคนติดตามเยอะไหมก่อนที่จะมีการแปะลิงก์
ก็ใน TikTok เนี่ยเขาก็บอกว่าเขา เขาทำมาเพจเนี่ยก็ทำมาไม่นานนะ ก็ก็เพจเนี่ยทำมาไม่นานก็ได้ประมาณเกือบเกือบแสนแต่ใน TikTok เนี่ยเขาประมาณอ่าสองล้านเก้าเลยมั้ยประมาณสองล้านเก้าเกือบเกือบเกือบสามล้านอ่ะ
ผู้ติดตามเขาส่วนใหญ่เป็น
ก็ตาม
เจนไหนอะคะวัยรุ่นเยอะไหมเด็กเยอะไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวัยรุ่นจริงๆเนี่ยครับ
แบบนี้ถือว่าเป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ถือว่าเป็นอันตรายและเป็นภัยใกล้ตัวกับเด็กและเยาวชนมาก
อันนี้ก็คือ เขาในกลุ่มเด็กนะจะมาดูเขาถ้าเด็กไม่ได้มีความยั้งคิดหรือชั่งใจแยกแยะไม่ออกเนี่ยก็จะเกิดผลเสียแน่นอนเพราะเขาก็ต้องเอาเนี่ยมาเห็นเฮ้ย มาทำแบบตัวอย่างแปะลิงก์ได้เงินง่ายไม่ต้องไปทำงานอื่นหรือ เข้าไปเล่นการพนันเลยก็ยิ่งมีได้มีเสียต่อไปถ้าติดเป็นนิสัยคนส่วนใหญ่กลุ่มถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นหรือใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องทำงานอื่นแล้วมัวมามาเล่นแต่การพนัน ก็จะเกิดผลเสียเพื่อเสียเสียแล้วก็จะหาเงินโดยวิธีผิดๆอีก อาจจะไปทำร้ายร่างกายไปลักเขาไปวิ่งราวเขาก็จะเป็นผลเสียตามมาอีก
ที่อาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ท่าเรือแหลมฉบังได้จัดกิจกรรม เติมศีล เติมบุญ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวิรชาติพุทธรักษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงาน บุคลากรช่วยปฏิบัติงาน และนิสิตนักศึกษาฝึกงานท่าเรือแหลมฉบังเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมเติมศีลเติมบุญ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำ หรือวันพระใหญ่ของทุกเดือน โดยการถวายสังฆทาน ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุ จากวัดบางละมุงจำนวน สาม รูป และกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และเพื่อให้พนักงานได้ทำบุญร่วมกัน น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อให้เกิดความรักใคร่สามัคคีในการอยู่ร่วมกัน
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ใบสั่งไม่จ่ายหรอก ทำเป็นส่งใบเตือนมาให้ไปจ่ายค่าปรับ ก็ได้แค่เตือนปะที่ผ่านมาไม่เคยจ่ายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เป็นสิครับ พี่จ่าจิ๊บขอเตือนว่า ต่อไปนี้ถ้าใครมีใบสั่งค้างจ่าย แม้แต่ใบเดียว ตอนไปต่อภาษีประจำปี คุณจะไม่ได้ป้ายภาษี
ก็แล้วไงอ่ะ ก็แค่ไม่มีป้ายภาษีประจำปี ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อย ก็ยังขับรถได้ปกตินี่
อาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายก็จริง แต่ทุกๆ ครั้งที่นำรถที่ไม่มีป้ายภาษีมาขับ มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทต่อครั้ง และถูกตัดคะแนนความประพฤติ อีกหนึ่งคะแนนต่อครั้งเลยนะครับ
จริงเหรอ เราจะทำไงดีอ่ะทีนี้ ได้ใบสั่งมากี่ใบฉีกทิ้งหมดเลย พี่จ่าจิ๊บ มีวิธีดูใบสั่งค้างไหมคะ
มีครับ พี่จ่าจิ๊บมีให้ สาม ช่องทาง ช่องทางแรก เว็บ e-ticket สามารถดูใบสั่งค้างจ่ายได้ ช่องทางที่ สอง แอปพลิเคชันขับดี สามารถดูใบสั่งค้างจ่าย และดูคะแนนความประพฤติของตัวเองได้ด้วย และช่องทางที่ สาม ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ หรือ คีออส ในกรณีที่ไม่มีใบสั่งค้างจ่าย สามารถชำระภาษีประจำปี แล้วรับป้ายภาษีตัวจริงได้เลยทันที
แต่ใบสั่งค้างเยอะขนาดเนี้ย จะจ่ายค่าปรับยังไงไหว
ทำไมถึงได้มีใบสั่งค้างเยอะขนาดนี้
อืม ก็ผมไม่เคยจ่ายค่าปรับเลยนะสิ เราจะทำไงดีเนี่ย
ใจเย็นๆนะ พี่จ่าจิ๊บมีทางออก แค่จ่ายค่าปรับทั้งหมด พร้อมจ่ายภาษีประจำปี กับนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบก ในขณะที่ไปต่อภาษีประจำปี ก็สามารถรับป้ายภาษีได้เลยทันที
แต่ถ้ามีใบสั่งค้างจ่ายเยอะขนาดนี้ล่ะ
ถ้าไม่พร้อมจ่ายค่าปรับทั้งหมด ก็จ่ายภาษีประจำปีอย่างเดียวก่อน เพื่อรับป้ายภาษีชั่วคราว ใช้แทนป้ายภาษีตัวจริงได้เป็นเวลา สามสิบ วันเท่านั้น และหลังจากที่ชำระค่าปรับทั้งหมดแล้ว ให้กลับมาขอป้ายภาษีอีกครั้ง
อืม เอ๊ะ แต่พี่จ๋าจิ๊บมีช่องทางการจ่ายค่าปรับง่ายๆไหมคะ
มีครับ ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สถานีตำรวจทุกแห่ง ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขา ทั้งผ่านระบบออนไลน์และธนาณัติ ชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการที่มีสัญลักษณ์ พี ที เอ็ม เช่น Family Mart Top Supermarket ไทยวัสดุ จุดชำระเงินในเครือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการชำระผ่านแอปกรุงไทย Next เว็บไซต์ e-ticket แอปขับดี ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย หรือตู้บุญเติม สบายใจได้เลยครับ
เฮ้ย มันก็ง่ายดีนี่ แต่ถ้าไม่อยากปวดหัว รักษากฎจราจรดีกว่านะคะ
ฮะ เอกชน เสียสี่พันเลยเหรอ ถ้าบัตรทองรักษาได้ทุกที่ก็ดีสินะ
หยุด รู้ไหมคะว่าตอนนี้บัตรทองไม่ใช่ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เป็นบัตรทอง สามสิบ บาทรักษาทุกที่แล้วนะคะ เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังค่ะ สมมติว่าคุณมีความจำเป็นจะต้องไปงานแต่งญาติที่ต่างจังหวัด แต่คุณมีภาวะปวดหัวปวดท้องหรือว่าเป็นไข้กะทันหัน หรือว่าคุณแม่ที่ไปกับคุณลืมยาโรคประจำตัว หรือแม้แต่คนที่ไปกับคุณเป็นแผลและต้องการการล้างแผล คุณสามารถที่จะเข้าหน่วยการให้บริการได้ทุกที่ เพียงแค่คุณเข้าไปในเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้นะคะ search ดูว่าจังหวัดที่คุณไปมีโรงพยาบาลไหนเข้าร่วมโครงการบ้าง พอเวลาไปถึงแค่โชว์บัตรประชาชน แล้วบอกว่าคุณมาใช้สิทธิ์ โอ พี Anywhere การรักษาปฐมภูมิรักษาได้ทุกที่ หรือว่า สามสิบ บาทรักษาได้ทุกที่ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถที่จะรักษาได้ทุกที่โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวอีกต่อไปค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน